แปดเก้าหนึ่งปุ๊บแล้วพลิกมาเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้ามึงเคยเคยเห็นไหมล่ะ
ชาวบ้านหนึ่งบอกอย่าพูด โห พอมันสลับมันเลยยากเนาะ
คาราโอเละเละ
เละจริง
เละ ไม่รู้จะเละไปทางไหน
ทำไมอยู่ดีมันกลายมาเป็นรายการซีเรียสแล้วเนี่ย มีใครจะตอบไหมครับ
ไม่ตอบฮะ
มีใครจะตอบไหมครับ
ไม่ตอบแล้วไม่ตอบแล้วผมไม่ตอบอยู่แล้วไม่ตอบแล้ว
ไม่ตอบแล้ว คาราโอเละ แต่ตอนนี้คะแนนนำไป ห้าหนึ่ง แล้วนะครับผม
เดี๋ยวเคยเคยเห็นไหมแบบแปดเก้าหนึ่งปุ๊บแล้วพลิกมาเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้ามึงเคยเคยเห็นไหมล่ะ
ชาวบ้านหนึ่งบอกอย่าพูด
มึงก็อย่าพูด มันเป็นไปได้ทั้งนั้นละโดม
เพราะวันนี้เรามีทั้งหมดห้าเพลงครับใครทำได้ตอบถูกได้สามในห้าก่อนตอบทั้งชื่อเพลงชื่อศิลปินให้ถูกต้องรับไปเลยหนึ่งคะแนน
ชื่อศิลปิน โอเค
สามในห้าชนะแมตช์นี้ไปเลยพร้อม
มีเพลงลูกทุ่งไหม
เพลงแรก
Kaeng raeng muan kap muenga olek ngat mueng tong shai fang na. Lae zan lae ta lae ta muen kon chawin ko tong no ko kong tong makan yang sin
เขายังหัวเราะตัวเองเลยอ่ะ
meng ko bao tai krai pai shewat kwa shaning muen ko ting makon
นี่เราจะไม่ ขำได้ไงอ่ะ
แล้วเขาสนุกกับเขา enjoy มากในการอ่าน
เขายังขำเขาเอง
ในการอ่านสิ่งนี้เขายังเขา happy มาก
และเขายังขำมาแล้วเราจะไม่ขำยังไงขำซะกูไม่รู้เลยว่ามีคำว่าอะไรบ้างเมื่อกี้
ขออีกที
ออกออกตุ้งตุ้งกงกงตุ้งกงจงอย่างเงี้ยเยอะ
กูได้ยินคำหนึ่งแต่ไม่แน่ใจมันอยู่ในเพลงได้หรือเปล่า
Wa kaeng raeng muan kap muenga olek ngat mueng tong shai fang na.
ต้องใช้ฟันหน้าอะไรเพลงอะไรต้องใช้ฟันหน้า
แข็งแรงกับเหมือนเอาเหล็กงัดอะถ้าทองซาวยังโอม
ยืนยันคำตอบไหมครับ เนี่ยต่อไปมันจะเป็นความให้คนไม่เชื่อมั่นแล้วนะ
ถ้าทองซาว ยังโอม motherfucker
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
อ่ะถ้ารองสาวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โย่แล้วนี่คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงกับเหมือนเอาเด็กเหล็กงัดเนี่ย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 ดู
อ่ะเฉลยหน่อย
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ
อ่ะมาโดมนำหนึ่งศูนย์ต่อไปเพลงต่อไป
คบคุมไล่ให้คำสัญญาไว้จะโตมิลักนั้นเม็ดใสไตสุดมวยเท้าได้สุดออกมาฟรังเฟราไล่คนปอกแคลงนุ่งไตโฟรไม่กางอยรู้ว่าไฟไผ่ความเดาได้สลายมวยมวยมองไหนตาของโตไก่หมอกรงตาลีอยู่บนร่างกาย
โห พอมันสลับมันเลยยากเนาะ
คาราโอเละเละเหี้ยเละ
เละจริง
ไม่รู้จะเละไปทางไหน
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ลักนั้นเม็ดสายตาลีอยู่บนร่างกายมวยมวยมองไหนตาของโตไก่หมอกรงไรไฟคุกควันใช้คบคุณไล่ให้คำสัญญาไว้จะรักษาไว้ฉันไม่ทนกันใครอีก
ทำไมอยู่ดีมันกลายมาเป็นรายการซีเรียสแล้วเนี่ย <laughs> มีใครจะตอบไหมครับ
ไม่ตอบฮะ
มีใครจะตอบไหมครับ
ไม่ตอบแล้วไม่ตอบแล้วผมไม่ตอบอยู่แล้วไม่ตอบแล้ว
ไม่ตอบแล้ว
หลากล้านเม็ดทรายทะเล อยู่บน ร่างกาย
เมื่อมองในตาของเธอก็หมอกยิ้มพลางพรายและค้นพบเพลงหนึ่งที่
ฟรังฟราว
ข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกครั
กูติดกูติดอันนี้หลายอันเลยที่กูแบบกูพยายามฟังให้ออกว่าฟรังฟราวน่ะคืออะไรฟรังฟราวมัน
บ
เออเพราะมันเป็นคำที่มันแปลกที่สุดเนาะเออคะแนนเท่าไหร่นะ
เออ
คะแนนหนึ่งศูนย์จ้า
เศร้าอ่ะตั้ม
โดมนำ
เฮ้ ย
ไป
สุดท้ายได้ยุบ รักโตมากไปชงจากไปใส่ ฉันเฮกที่ไงนักคงให้ตัวนามองกันไปมันผิดที่ไทโกมีควันไม่กว่าเอนะที่ฉันเห็นที่เฝ้ารักคนไทยภายในทุนี้ควันชิปน ควันเสียใจ อยากให้เสียง วายใช้ที่มันผิด
ยาก
สลับมันมัน
มันสลับด้วยมันสลับเลยยาก
มันกำลังมันกำลังจะเป็นประโยคเว้ยแต่มันตัด
เนี่ย
เอ๊ะเราจะฟังรู้เรื่องฮะไปอันใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสลับเอ้ยเปลี่ยนเป็นไม่สลับเลยไหมล่ะ
เอาดิ
อ่ะ
อ่ะไม่สลับเลย
อยากให้เสียง วายใช้สุดท้ายได้ยุบภายในทุนี้ควันชิปน ควันเสียใจ รักโตมากไปชงจากไปใส่ที่มันผิดที่ฉันเห็นที่เฝ้ารัก
แต่มันตอบไปแล้วไงเพลงเนี้ย
แล้วกูตอบถูกป่ะ
ครั้งที่แล้วอ่ะ
พี่จะไว้ใจเหรอ
ใช่ผิดที่ไว้ใจมันใช้ไปยัง
ยังอ่ะมึงตอบมาเถอะนะ
อ่าตอบตอบอ่ะผิดที่ไว้ใจ Silly Fools
ถูกต้องครับ
กูนะ ไอ้เหี้ยจังหวะที่มันแบบ ใช่อ่ะแต่มันเหมือนฟังคำมันแบบ
มันไม่แบบเออมันแบบ
มันไม่กระจ่างพออ่ะ
เออ
คือประสบการณ์ไงไม่จับดีกว่าเห็นไหมกูถึงร้องต่อว่า แต่กูอ่ะฟังคำอื่นๆแล้วมันไม่ใช่ไง
ใช่ แต่ว่ามันเริ่มที่ท่อนอยากให้เสียง
หรือแบบ เออ
หายใจอ่ะมันคือเริ่มท่อนท่อนนั้นสุดท้ายได้ไปในตอนนี้
อยู่ดีๆก็จะไม่จับขึ้นมาไอ้เหี้ยเอ้ ย
สองศูนย์ครับ
โอ้ ย
สุดยอดเลยครับพี่โดม
โอ้ยไอ้สัตว์ เว้ยกูเอาแฟนคลับกูมาเป็นตากล้องดีกว่าวันหลังอะ จะได้สบายๆไอ้เหี้ย
อ่ะเพลงสุดท้ายมา
สองศูนย์จ้า
เฮ้ยทำไมกูไม่ตอบวะเมื่อกี้
ว่าทำอะไรมานะ มานะ คือคนที่ช่วยทำไรคนไทยได้ทำอะไรดีๆเก็บไว้นะกลับตัวก็ยังไม่สายรู้ตัวทำอะไรมานะระวังหน่อยเห็นทำไรช่วงนี้พระให้ช่วยระวังรู้รู้ตัวทำอะไรแรงว่าหน่อยระวังกว่ารู้ตัวทำ
กดดันอ่ะ แบบมวลอนุความเครียดมันแบบแผ่มาแบบ
เออ มันแพ้มันแพ้
กูโดนห่างไปห้าหนึ่งกูโดนห้าหนึ่ง
<laughs>
ไม่ ไม่ได้คิดถึงห้าหนึ่งเลยคิดถึงว่าไอ้เฮียวันเนี้ยมันเหมือนแกล้งอ่ะเหมือนเมื่อกี้แบบไอ้เฮียกูจะไม่มั่นถ้ากูจะไม่มั่นใจกูจะไม่ตอบแต่เมื่อกี้ก็ยังไม่มั่นใจแต่มีแล้วรู้แล้วเราต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยยังดีกว่าไอ้สัตว์เสือกถูก
เออเออ เออ
เซ็งตัวเองอ่ะไอ้เฮียเอ้ยเสือกถูกกูจะบ้า
เอาดีมามา จะฟังอีกรอบหรือว่าจะฟังแบบไม่สลับ
โอ้ยต้อง สลับแล้วเว้ยต้องต้องเอาปกติแล้ว
อ่ะมาแบบไม่สลับ
รู้ตัวทำอะไรมานะคือคนที่ช่วยทำไรรู้ตัวทำอะไรมานะรู้รู้ตัวทำอะไรมานะกลับตัวก็ยังไม่สายรู้ตัวทำอะไรมานะคนไทยได้ทำอะไรดีๆเก็บไว้ ของชาติวิคาช่วงนี้พระท่านเตือนมาให้ช่วยระวัง
ไอ้เหี้ยกูรู้กูกูกูอ่ะมึงตอบเลย กูรู้แล้ว
ช่วงนี้
ไอ้สัส ระวังหน่อยช่วงนี้อะตอม
อะตอมชนกัน
ช่วงนี้ อะตอมชนกัน ถูกต้องครับ เออ
รู้ตัวทำอะไรมานะกี่คนที่เธอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมา
สามศูนย์สกอร์รวมหกหนึ่ง
ทำไมอย่างนี้กูไม่จับวะ
แล้วมึงออกไหมเมื่อกี้
รู้
รู้ตอนไหน
รู้ตัวทำอะไรมาแต่ก็ว่าตอนแรกอะกูว่ารู้รู้ทัวรู้ตัวรู้ตัวแล้วกูก็มาไล่รู้ตัวทำอะไรมา
ไม่แต่ว่าพอเริ่มซ้ำอ่ะก็เลยรู้
รู้ตัวทำอะไรมาปึ๊บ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 
ปึ๊บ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 อ่านได้ละ
เนื้อแล้วก็กำลังจะไล่ไปถึงชื่อเพลงไงเพราะว่าไม่กล้าตอบ
เออ เออเออ
เดี๋ยวแม่งไม่รู้อีก
เออเออ
เออก็ไล่มาถึงช่วงนี้เข้าฮุกปุ๊บอีโดมจับแล้วกูเข้าฮุกปุ๊บอะช่วงนี้เพื่อกูอารมณ์ชนะกันเลย ใช่เลยมันไล่ไปถึงฮุกเมื่อกี้มันยังไม่ถึงไง
ใช่ยังไม่ถึง
ก็เลยต้องไล่ไปก่อนเพราะกูอาจจะตอบชื่อเพลงไม่กลัวจะตอบชื่อเพลงไม่ได้
เหลืออยู่สองอันละในเนี้ย
กูว่าอันนึงมีมะระขี้นกกูรู้แล้ว กูเดินออกไปเห็นมาแล้วสรุปมาอันเดียวเลยมะระขี้นก
อุ้ยมีสาม
มานี่ดวงกูยังดีอยู่ ไอสัตว์สงสงสัยกูจะเหมาะเกมวัดดวงมั้ง เฮ้ย
ขอดูด้วยดิ
เด็กกูก็ต้องเปิดอยู่แล้ววันหลังนะอะไรที่มันเป็นอาหารที่มันดูแบบไม่เละอ่ะกูจะรู้สึกเลยข้างในต้องมีวาซาบิ
<laughs> ให้คิดไว้เลยว่าแบบแค่นี้เองเหรอจริงๆต้องมีสอดไส้
นมซาลาเปา หนมปังอะไรเงี้ย
เออต้องมีสอดไส้มีสอดไส้ <laughs> เอามาอ่านเอามาอ่านหน่อยเอามาอ่านหน่อยเอามาอ่าน
เดี๋ยว ไอพีมันบอกมันรู้เลย
เอามาอ่านหน่อย
ว่ากูโดนอะไร
เอามาอ่าน
มึงดูว่ามันรู้เลยได้ไงกูยังไม่เดี๋ยวมึงดูว่ามันหยิบมาถูกไหมอะโอ้โห
เอามาอ่าน เหี้ยมาก
โอ้โห
เหี้ยมาก เหี้ยมาก
คือกะเอากูตายอ่ะ ไม่ตายอย่างก็ต้องตายอย่างไม่สำลักตายก็ไฟช็อตตายอะไรเงี้ย
คือให้เอาเอาลิ้นแลบเข้าไปในนั้นเหรอ
เฮียก็เฮียแหละ แล้วกูต้องเอาอะไรแย่เข้าไปไม้ตี
แล้วแต่โดมเลยแล้วโดมจะตรงไหนจะอะไรตรงไหนก็ได้
โดนเสื้อโดนเสื้อ โดนไม่โดนเนื้อห้ามโดนเนื้อห้ามโดนเนื้อ
เฮียเสื้อยังเสียวเลยมึงเชื่อไหมอะ ไอสัตว์มันเสียว
เอายังไม่ได้กด เฮ้ย
ไอสัตว์มันเสียว
เฮ้ย
อีโดมอี โอเคอยู่ อุ้ยไอสัตว์มันเสียวเดี๋ยวโดนเนื้อ
เอาเสร็จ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 โอเคโอเค
คุณจำได้ไหม ผมจะเอามาย้อนให้คุณดูคุณเคยใช้ไอ้เจ้านี่แหละทำกับผมแล้วคุณก็ทำนี้ด้วยคุณทำผมไงรู้ไหมหู หู
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นผมทำอะไร
พี่เล่นเกมหาปลั๊กไฟ
เอาไอ้เนี่ยข้างบ้านเล่นเกมกันอ่ะ ตั้มตั้มอ่ะ
ผมแพ้คุณใช้เนี่ย ขยี้หูผม
เนี่ยเวลาทำอะไรไม่เคยจำได้หรอกนะ แต่คนอื่นเขาอะ
เนี่ย
พี่น้อง
อ๋อ
จริงเหรอ จริงเหรอ จริงปะเนี่ย
ชอบเล่นบทเป็นเหยื่อตลอดเออผมโดนกระทำนี่ก็ทำคนอื่นมาเยอะเหมือนกันค่ะ
เห็นไหม
ขอร้อง
ทุกคนถึงเวลาที่ผมต้องชดใช้กรรมแล้วฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
ไม่ต้องไลฟ์สดพอเฮ้ยแต่คะแนนไปหกหนึ่งแล้วนะตั้ม
ก็กูถึงบอกไงเจ็ดแปดหนึ่งกูก็ยังตามทัน กูไม่ท้อหรอก
ไม่แต่ถ้าจบสิบหนึ่งนี่คือจบเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้น่ะกูกูสู้กับตัวเองอยู่ตอนเนี้ยคือตอนนี้กูยังหาจุดไม่เจอ
ตอนนี้คือโดนไฟเข้าไปละไฟช็อตเข้าไปละ
เหมือนเดิมเลย
อ่ะ
มาเจอกู อี พีหน้า
อ่ะ รอลุ้นว่า อี พี หน้าตั้มจะเอาคืนได้หรือเปล่า
นี่เท่าไหร่หกหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วกูจะตามเป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้ามึงคอยดู
แล้วก็ตามได้ถึงเก้าห้าไงแล้วก็เป็นสิบห้าจบ
ดูคนดูมันจะสนุกมากมึงคิดจะเก้าหนึ่งอุ้ยเก้าสองเฮ้ยเก้าสามเฮ้ยมันเป็นได้ไงวะเก้าสี่
สนุกดีที่เห็นคนโง่สนุกอยู่แล้ว
รอดูเลยคนดูสนุกแน่
รอดูครับเทปหน้ากับคาราโอเละแล้วเจอกันครับ
เหี้ยยิ่งกว่าซีรีส์ Game of Thrones